มีจักมีสิกินเลย
พังเราเล่าตะกี้เนี่ยเขาบ่มีกินในเฮือนนะ
เขาบ่มีกินบ่
เขาไม่กินแล้ว
เราอยากเราขึ้นกินอยู่นี้
ไปกินอยู่นี่
เมียเรานอนหิวอยู่นี้
เขา
โอ้
แบบนั้นนะ
แต่ทีมงานบ่ทันมาพ่อนะ
มันเป็น
แต่กี้นะบ่
แตะกี้
จะแสดงว่าเจ้าไขความลับแล้วเด้อนี่ข้อยบ่เคยรู้มาก่อน เรื่องเก่า
เจตะกี้กินข้าวอิ่มแล้วมากลับมา เมียจักบ่ได้กินหยังเลยบ่ได้ถามเบิ่ง
อ่าเลิกเราจึงมานะเราไปเบิ่งโทรทัศน์เฉย
ดึกจังมา เชยมันกินยามาแบบนี้แหล้วคนบ่บอกเลยบ่ฟังเลย
อย่ามาแล้วบอก
งานเล็กน้อย
บอกบอกว่าพัง
เมียบอกก็บ่ฟังอีกหายบอกเลย
เจ้าล่ะเคยอดข้าวอัน เป็นมื้อหนึ่งก็มีบ่
โอ๊ยบ่แล้วข้อยอยากหาย
แต่เห็นมันมันสิพังเพศหั่นเด้เฮ้ยแบบว่าบ่ได้กินข้าวก็มีบ่บ่ได้กินข้าวมื้อหนึ่งบัดนี้
น้ำลาตก กินไวๆก็มี
แต่กี้หั้นนะตั้งแต่
แตะกี้นี่
อ่ะบ่มีข้าวกิน
บ่มีข้าวกินอด
แต่ก่อนหั้นนะ
เคยบ่
อดเอา
อดเอา
โดย
บ่อยากบ่ล่ะ
อยากนะสิเฮ็ดได้ได้
ท้องห้องบ่
ท้องห้องเลย
มันห้องไปได้ทอง ยอกยอกบ่
เคยว่านะโดย
คือไก่เนี่ยบ่
บ่
เออน่าสงสารคือเจ้านี่น้องหลอย
เราสะอาดตาขึ้นแล้วเด้เดี๋ยวนี้เนาะ
เออเราก็ขาวขึ้นแล้ว
อ่าทีมงานมาพอตอนนั้นตีบ่ได้มันชั้นนะบ่รอดเนาะ
บ่รอดเลย
ฮะ
ตายเจ้าเนาะ
ตายคักอีหลีเพื่อบ่ได้สนใจนะเพื่อปะให้มันตาย
ผัวบ้าให้เจ้าตายเลย
บ่ได้เนาะ
เงินก็มีก็ผัวบ่ได้ไปซัก
บ่มีเงิน
เงินมีทุละแสนเฮือนอันนี้ให้
ให้ไปซื้อแนวกินบ่
ให้ไปซัก ไปใส่สโลป
โอ้เพิ่นอีตนเจ้า
โดย
แล้วละผัวไปซื้อกิน
ซื้อกินเซยผัวบ่ไปอีกหาย
สิเว้าว่าเจ้าสิไปใช้ร้ายแล้วได้
หายเมีย
ให้เมียช้ำเมียจากไปชักยานะ
โดยหายซ้ำ
เออ ดีแล้วที่เขาบ่จ้อยบ่ลาวพาไปชักยาใช่
เจ้าอัน
หายคอย
เคยให้บ่เจ้าว่านะ
คอยหาย
น้ำตาย้อยยางๆ
โดย
เราความหลังเด้อพี่น้องอันนี้นะเนาะปัจจุบันนี้ไอ้เกิ้งแล้วก็ดีแล้วนี่เป็นความหลัง
อืม อืมใส่ส่งพ่อ
ไอ้เกิ้งน่ะแล้วบ่ชักเสื้อแล้วนุ่งเสื้อตัวเก่าอีกหรือบ่
โดย
นุ่งเสื้ออันแจ็คแปปโฮนะบ่สีดำนะบ่
เสื้อ โดย สีดำหั้นแหละ
ไหนๆเดี๋ยวบ่เปลี่ยนจากเสื้อ
เสื้อหั้น มันบ่เปลี่ยนยามัน แล้วแต่มัน <laughs> คอยนี่เปลี่ยน
เจ้าเจ้ากุยบ่เจ้าเหม็นแล้วบ่
เออ
บ่
เรามักสะอาดกว่าเนาะ
โดย
อืม
ค่าแล้วน้องลอยเอ้ยมาแต่เฮิงแล้วก็ยังบ่มาอยู่เกิงอะหรือ
คือบ่เห็นมา
หรือเราปบได้แล้วเราปบบ่
ช่างเป็นเนาะ
เออปบเมีย
แต่มันโอ้ยเตี้ยยังปอได้เลยโอ้
ค้านเป็นแล้วลูกเจ้าเนาะ
โดย
อืม
อย่าเห็นน้องอย่าเห็นน้องอย่าเห็นน้อง
อืมเพิ่นแพงน้องแต่เก่าเพิ่นไปลิ้นประจำเนาะ
อย่าเห็นอย่าเห็น อย่าเห็นนั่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 น
แต่อีต้น
ยับไปไกล
ทีมงานยังไม่ได้มาอยู่บัดนี้เนาะ
อืม
ยับไปไกลลูกหลาน
ว่าจ้อยกับว่าลาวกับ ว่าเวียงชัยเพิ่นสิว่าสิตามมานำหลัง
เพิ่นว่าว่าไง
ว่าสิไปหาอันพอห้างลูกซี่
ไปตัวเวียงบ่
เออ
อืม
เจ้าบ่อยากให้แล้วบ่อันไอ้เกิงเราไปบ่มาจักเทื่อนี่มาแล้วเจ้าให้แล้วแล้วเด้อ
โดย
เจ้าให้บ่แม่นให้ให้แฮงก็ได้ให้ให้ว่าเอออย่าไปเฮิงหลายข่อยกินฮอดว่าสิเจ้าก็หอมแก้มแล้วล่ะหอมอยู่บ่แก้มแล้วนะ
บ่เลย
เป็นจั่งใด
หันหน้ามาพี่
นี่คอยเพลงตัวนี้
แพงคนน้อยนะ
โดย
บ่แพงบ่ผัวนะ
บ่แล้ว
อ้าว
สิเพลงเฮ็ดหยังผัวหันผัวกินเหล้า
แล้วข่อยคือยังบ่ได้เห็นเราเมาจักเทื่อเลยค่ะข่อยมานี่
เออ
บ่ได้เมาเลย เจ้าเมื่อแล้วมันไปซื้อกิน แบบนั้น
เออ กินตอนคืนบ่
กินกลางคืน
เว้าไปน้องหลอยเว้าใส่ร้ายฮอด
อืม
เอาแล
ผัวตัว้เอง
วนี่บ่ทำไอ้เพลงเดือนเพลง
เราเคยตีลูกบ่
เตะได้
ตีเฮ็ดหยังอะน่ะ
เตะให้มันไฮโลดอีกนี่
ตีให้รถ
ไฮโลดอืมไปคืน
ตีแล้วก็ตีค่อยๆแล้วนำเราเฮ็ดผิด
ตีตีลูก
เจ้าบ่กินน้ำลาวบ่หรอก
บ่แล้ว
อย่ากินเด้อ
ขอบ่กิน
แล้ว เช้าข่อยเบิ่งเราก็บ่ได้ขนาดนั้นใดเราบ่ได้
แล้วก่อนมาเอานี่ถามเฮือนแม่นี่เฮือนหลังตัวนี้ถามแล้วเจ้าไปซื้อพอ
เมาแล้วเป็นอะไร
เมาแล้วหายแม่
ให้เมีย
โดย
ให้เฮ็ดหยังอะ
ไปจักมันเขา
ให้เมียเลย
โดย
เจ้าคอยทางบ่จ้อยบ่
โดย
แต่ว่าเคยเห็นแล้วมา
ผู้บ้าน
ใช้ใช้เบอร์ก็โทรชามาข่อยสิโทรหาแล้วนี่เด้เด้ทางนี้ทางนี้
นี่ใช่
เด้อ่าโทรศัพท์เจ้านะ
บ่
ไม่ล่ะมันนะบ่าวสิโทรหาบ่าวจอย เออ
จุกมาเอ็มน้ำมาเอ็มปากได้ก่อน
โทรบ่หาบ่าวจอยนะโทรให้นี่โทรเนาะ
โทรโล
โทรแล้วจะเว้าเด้อ
บ่ได้เจ้านั่นแหละว่า
เจ้าเว้าหรือบ่าวจอย
คอยบ่เป็น
บ่าวจอยนานมาแท้ว่าสิแหล้ว
บ่ลาว
เอาแล้วเนี่ยข่อยโทรเบอร์บ่าวจอย อืม
อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้องลูกนะ
อืมทื่อน้ำอีกบ่ฮะทื่อน้ำรอบครัว
คืนน้ำอีกนั่น
ฮะ
บ่เลยเจ้าเลย
บ่าวจ้อยบ่าวจ้อยอ้าวเนี่ยยังไม่ได้หับ
เว้าลาวบ่ได้มาว่าซะ
ข่อยโทรหาบ่าวจ้อย
เฮ้ยอะไรฮะ ฮัลโหล
บ่าวจ้อย
เป็นยัง
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
โทรมายังนี่นี่นะ
บ่
บ่นะน้องรถน้องลอยท่าเจ้าเดี๋ยวนี้สิมาฮอดแล้วบ่ถามเพิ่นดู
โอ้โห
โอเคโอเคใกล้ยอดแล้ว
สิมา เออ
อืม
ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
คุณจอยกำลังเดินทางมา
เออใกล้สิฮอดแล้ว เดี๋ยวเบาลีถ่ายจบคลิปนี้เดี๋ยวเบาลีสิบุกไปหาพ่อใหญ่เกิงว่าแล้ว
เห็นอย่างอยู่บ่
ลืมลูกลืมเมียแท้บ่เนาะน้องลอย
โดย
ข่อยจะไปจัดการแล้วให้เด้อ
จัดการโลด
แม่นละข่อยเว้าอยู่แล้วเฮ็ดเป็นแต่แนวเดียวบ่ข่อยว่า
จัดการโลด
ข่อยเว้าเฮ็ดเป็นแต่แนวเดียวบัดให้บัดหัว
โดย
เฮ็ดเฮ็ดเวียกบัดบ่เป็นเฮ็ดเป็นแต่แนวเดียวเฮ็ดเฮ็ดเป็นแต่แบบนี้
อืมมานั่งเลย
ข่อยเลยบอกว่าโอ้ยเฮ็ดเด้อ
อย่าเฮ็ดน้อง
ไปถามแล้วแล้วว่านี่ข่อยบอกให้ทางเด้อป่านี่ข่อยเว้า
อืม
แล้วว่าบ่ทางนะเขาว่าให้รถดุดๆโอ้ข่อยว่าอ้ายนี่เฮ็ดเป็นแต่แนวเดียวอันนี้ว่ะแล้วบัดหัว
รถ รถมาแล้วใช้มาดูจ้างอีกบ่
จ้างรถดุดๆเพิ่นว่านะ
ให้จ้างคู่อันบ่เลยนะ
ให้มันสุดซะมาให้มันขุดเอาโลด
บ่แล้วมันบ่ได้ยากนะ ถ้าข่อยเบิ่งมันดินเริ่มมันดินก็เพียงอยู่มีแต่ว่าแปลงแปลงเอาเชื่อมจบแปลงเล็กน้อยมันก็ใช้ได้แหละ
โด งามบ่ซะ
งามอยู่
โด
แต่ว่าบ่มีผีบ่แถวนั้น
บ่มีแหละพี่หยังพี่หยัง
ยันว่าเนาะมันอยู่โศกอยู่อันตีนบ้านตีนหยัง
บ่ บ่มี
จานว่าหันดอก
ข้อยย้านได้มีผีเลย
เอาไว้บ่มีดอก
โทรหาบ่จ้อยบ่กินนี่
โทรหาบ่จ้อยเรานานมาเนาะ
เว้าลาวเลยซะ
เรามานำกันหั้นแหล้ว
มานำกัน
เออว่านี่บ่จ้อยแล้วออกไปแล้วยังคุ้มไม่ค่อยถ่าอยู่ข่อยบัดค้ำบัดนี้ข่อยขี่รถจักรผู้เดียว
คำ ฮอด
ฮอดบัดเมื่อฮอดถ้าเมื่อฮอดมันก็ค่ำเลยข่อย
โดด
มันไก่เนาะ
อ่า
รถจักรทำตากฝนพ่อบอกเมื่อนะ
บ่มันฝนบ่ได้ตกปานนี้น้องน้องลอย
โดด
มื้อนี้ก็ฝนบ่ได้ตกเลยบ่ได้นุ่งเสื้อกันฝนเลยมื้อนี้
ใครแน่มันบ่ตก
ว่านี่ตอนเช้าฝนตกแห้งขนาดเนาะ
อ่าอ่าเดี๋ยวน้องลอยสรุปแล้วนี่จักโมงเราสิมานี่
บ่จักเลย
จักซับ
บ่จักซ้ำ
แล้วแต่เราสิป่านนี้เจ้าบ่
บ่จักแล้ว
ข่อยว่าแล้วบ่ป่านนี้เจ้าแล้วมื้อนี้แล้วกินข้าวแล้วบ่เราจังไป ยันตอนเที่ยงเราจังมาบัดนี้
กินแล้ว เที่ยงบ่มาไร
บ่มาจะได้เราอยากกินข้าว
บ่มาอยากอดเอาโลด มันเว้าเลย
เราสิว่าเอาบ่
แล้ว
หิวหิวหิวข้าวเลยค่อยอดเอา
เจ้าเจ้าจะให้เรากินอยู่บ่ข้าวนะ
ค่อยบ่มา
เราไปรี่บ่
อีหลี
เราเว้าเราไปรี่บ่
โดย
รีเห็นยังน่ะ
อ่า
มันสิสิเฮ็ดได้ได้ มันถ่ายอยู่เรือนแม่นุชหั้นแหล้ว
แล้วว่าแล้วว่าจะไปถ่ายอยู่เพื่อนพ่อนุช
อืม
เออถ้าถ้าถ้าถึงข่อยนี่บ่
โดย
อ้าวไปท่าได้ท่าอยู่เพื่อนหมู่
มันไปจักนำเขา
นี่เกิ่งนี่ต้องมาเคลียร์ใหม่แล้วบัดนี้
พี่บาบ่
แล้วมานี่เจ้าจะให้เรากินข้าวบ่
มาให้กินข้าวโลด
บ่ให้กินข้าว
โดย
ปัดเด้อบ่ให้มันผัวกินข้าวบัดนี้ เราจะบ่ย้านเราตายป้าใช่บ่
ให้มันตายซะสิเฮ็ดนะ
โอ้ยน้องลอยโคตรอีหลีเดี๋ยวนี้
โทษแล้ว
เราไปบ่มาเนาะ
ไปบ่มาเฮ้ยไปไปเพนเลยเด้อไปตกปลาเด้อคอยจะ
เคยไปตึกป่าใช่บ่
คอยจะกินข้าวอะไรเพนก็ได้เออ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 ไกตะบนนั่นแหละ
ไปแล้วไปเลย
ไปเลิกไปเลย
จักว่าจะแบบนี้เนาะแต่ละมือเนาะแต่แค่ตั้งแต่แต่ค่อย
แบบนี้แล้วมันเป็นมันเป็นพวาวหันคืนลังตะนีวาวเลย
ไปแตะลินบ่
ไปแบบนี้แล้ว แบบนี้แล้วไปโอ้ยเมียเจ็บท้องไงหัน
เมียเจ็บท้องได้ลูกนำบ่
โดยนี่ออกลูกตัวนี้พ่อแหง
เลขทางน้องให้น้องไปเหี่ยวนะมัน
คน
ใช่บ่
ให้นะ
อะ
อะไร
บ่เว้าเฮ้ยเจ้าเว้าไปสั่ง
คืออยากตายอยู่ เจ็บท้องนี่บ่ได้ไปห้องหมออีก
บ่ได้เอาเมียไปห้องหมออีก
บ่ได้ไปห้องหมอ
เอื้อยเอื้อยเอาเอื้อยอ้ายเอาเงินให้นี่ไปทื่นเฉย
ทืนเชย
อ้าว
เพิ่นหยังอะนะ
ทืนเขาถมเขาทำกิน
ขนม
เขาทม
กระท่อม
เขาทมกินได้
อันนี้ได้
เอาไอเกิงไม่กินได้
กินเบิดกว่าอัน
โดย
ว่าเตอ
มันเป็นผู้บ่าวแล้วมันกิน
ตอนเป็นผู้บ่าว
ตอนเต้นผู้บ่าว
แม่นหั้นแหล้วพังเว้านี่ เป็นเล่าพื้นตอนเราเป็นผู้บ่าว
อันนี้คอยหายมันกินแล้วก็โอ้ยมันคอยปากกาอยู่น้ำเจ้าเลยเจ้าเห็ดแบบนี้เลยคอยถามเลย
ฉันเฮ็ดแบบนี้เจ้าบ่กล้าอยู่บ่
อะ เจ้าเมื่อเลิศเมื่ออยู่เฮือนหลัง เจ้าอยากเมื่อ
เออ
มันเว้าเลยเมื่อเลิศเจ้าอยากเมื่อ
เจ้าอยากเมื่อแล้วเมื่อโลดบ่เจ้าวะ
โดแบบนั้นมันเป็นยังไงเมื่อโลดคอยประประนำประนำเอาได้มันเจ้าบ่อยากอยู่นี่เลยเมื่อ
อืม เจ้าบ่เสียใจบ่คันเราเมื่อ
บ่จักเลย
มื้อนี้คันเรามาก็อืมตอนค่ำนี่เจ้าสิให้เรากินข้าวบ่คันเรามาค่ำ
ไผสิให้กินไผให้กิน
เป็นไงแล้วเจ้าเครียดเราแฮงบ่
บ่เลยเฮ้อเท่
เราไปไส
ไปนำพ่อมา
ไปบ่ได้แล้วมันพ่อบ่บ่เห็นเนาะจะ
เห็น
อย่าไปเด้ออีหล่ะ
มันเพาะเลยมาเมื่อยมือตั้งก่อนนางเอ้ยรถสิเตี้ยตานี่
ยัน แค่หัวโลนเอาวีได้เนาะ
เอาแล้วรถเหยียบได้
อย่าไป
เอาแล้วเพิ่ง
เจ้าช่วยอุ้มลูกไปนะอันนี้น่ะชวนน้าบ่าวน่ะไป
ไป
อ้ายแล้วบ่
ไม่ใช่
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องลอยกันเอาลูกผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอแห้งแล้วคอยตายแล้ว
พอแห้งแล้ว
เอาลูกพอดีผัวไปเซย
ผัวบ่ชน
บ่สนใจ ไปเซย
สร้างเป็นอะไรเนาะ
เจ้าน้อยใจผัวเจ้าเดี๋ยวนี้ข่อยรู้ดีเจ้าน้อยใจ เจ้านอนไห้ผู้เดียวอะ
บ่ได้ให้แล้วเออก็เป็นคนตายไปให้
เจ้าบ่ให้
ยาวเลย
บ่ว่าดอกบ่ให้
บ่เขาบ่ได้ให้
ผัวเป็นผัวเป็นแบบนี้ก็บ่ยอมให้อีกเจ้าเนาะ
ไม่ยอมให้
เจ้าบ่ยอมเสียน้ำตาให้คนแบบนี้บ่
บ่
เอา
สร้างเอาเนาะ
เอาไอ้เอาไอ้ถามเลยเจ้าเคยเบิ่งโทรทัศน์ช่องไทยอยู่บ่
บ่เคย
เอ้า
ข้อยบ่ได้เบิ่งเลยจ้ะ
ข่อยข้าข่อยพังเจ้าพังวิทยุก็มีแต่เพลงลาวสิดอก
ข้อยบ่ได้
เจ้าเคยเต้นระวงน้ำหมู่อยู่บ่
บ่เลย
แบบนี้นะนี่
ข้อยบ่ได้เต้นนะ
เฮ็ดหยังจะบ่เต้น
เบอร์ไผนี่แล้วเช็ดหยังโทรบ่าวจอยซะวันเพ็งโทร
โทรหาป้าจ้อยบ่
โทรบ่าวจอยแล้ว
เจ้าว่าจ้อย
มันคิด
ครับ
ตามไป
นี่อีกอันนี้คิดฮอดนี่นี่
อย่า เกี่ยวฮอดบ่จ้อยบ่
มันจมเตะเสา
จมหาป้าจ้อยเนาะ
โดยกดเบาลาว
เอ
มันจม
อ
เบาลาวใช่เด้เบาลาวคือบ่เห็นมา
ไปได้
ป้าจ้อยก็บอกลาว
โดย
เพิ่นมาแล้วถ้าเพิ่นอยู่ค่ำได้พวกสองสามคนนี่เนาะเพิ่นละจื้อคัก
โดย โดย กดเบานดเออ
โทรได้ไหมเมื่อสิโทรให้มาเอามาสิโทรให้นี่
เราเขินบ่าวจ้อย
กดเบาลาว
เออ
เบิ่ง
เราเคยขี่รถน้ำเนาะ
บ่าวเพิ่งมันกินฮอตอีหลีเออก็กินฮอตอีหลีได้
กินฮอดไผแล้ว
บ่าวจอยนี่
เพิ่นน่ะกินฮอดบ่จ้อย จักกินฮอดบ่จ้อยแล้วเนาะ
โดย กดบ่าวบ่าวลาวคือบ่เห็นมาบ่าวลาว
เออ มามานำกันแหละเพิ่นก็ขี่รถนำกันบ่ลาวก็บ่จ้อย เอ้าเจ้ากินข้าวจี้บ่น่ะ
โดย
ไอ้เกิ่งน่ะแล้วก็อาบน้ำชูชาบูอยู่บ่กลางคืน
บ่ได้ชุนะ
บ่อาบใช่บ่
บ่ได้อาบซ้ำ
เอาเล็บตะเล็บมาเลย
บ่อาบน้ำครับ
บ่ได้อาบน้ำนะ
เจ้าบุกุยแล้วบ่เอา
บ่แล้ว
เจ้านอนใกล้แล้วอยู่บ่
บ่ขอยนอนพุดอยู่ในพุด
เจ้า เออเราบ่อาบน้ำเนาะเจ้าบ่อยากนอนใกล้เนาะ
โดย
เนี่ยเมียจะบ่อยากนอนใกล้แล้วไอ้เกิ่งบัดนี้
เขียว
คิว
คิ้ว
เป็นอะไรคือคิว
คิ้วโสปาน
เราเราบ่อาบน้ำบ่
อืม
โดย
อืมบ่เอาเนาะคนบ่อาบน้ำเนาะ
มันชอบ โดยเบอร์nào anh này thì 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 mày rap bỏ mày thù bơ mày chưa
เดี๋ยว
wow
เดี๋ยวโทรโทรโทรที่เด้อโทรหาบ่าวจ้อยได้บ่าวจ้อยหายได้เออเราบล็อกได้เนาะ
อืม
เอ เออไอ้เกิ่งเราบ่ได้เคยไปหาเฮ็ดมาสู่เจ้าแกง
บ่เคย
หน่อไม้ก็บ่เคยหา
บ่เคยหา
เอาใช้เฮือนแม่ยายแดงปั่น
โดย
ปัดเด้อโอ้
เมื่อวานนี้ข้อยอยากกินแกงหน่อไม้
แกเพิ่นไปหาบ่
ข้อยไปไปหาแม่เฮ้ยข้อยอยากกินได้บ่ไป
นอนเฉย
นอนโชยอยู่
ว่าดอกแม่นเราไปทางป่าจ้าเดี๋ยวนี้เคย
โห โอ้ยน้องปลาเฮ็ดอิหยัง
เฮ็ด
ปลาได้บ่ปลา
เฮ็ดได้ลงคอหรือไอ้เกิ่งนี่เนาะ
ได้บ่ปลา
แต่กี้เราคือไปหาปลามาให้เจ้าอยู่
ข้อยบอก
ชื่อๆอยู่ว่าของมือนี่
อันนี้ข้อยถามเลย ไปแม่ไปตังพาไปบ่ไป ไปเฉย
แล้วไปตึกป่าบ่แต่เก่า
โดย
กูมื้อนี่เด้
คือมื้อนี้บ่ได้กินหยัง
บ่ตึกอีกป่าก็ได้
บ่ได้ตึกอีก มันบ่ไปสิเฮ็ดได้ข้อยบอกเลย
อืม
ข้อยว่าข้อยว่าให้ได้เงินนี่นะ
เจ้าเก็บไว้บ่
เงินข้อยข้อยเก็บเอาไว้ได้จ้ะมาให้ได้ยาจิไปจกเอา
แล้วย่างไปจกเอา
ข้อยปะอยู่หั่น
อืมบ่
เออ
ไปจกเอาอืม
ให้จ้ะ แล้วจกเอาเองบ่ให้บ่ให้เจ้าเอาให้ซ้ำ
โดย ข้อยอยากหายอีก
เจ้าผัวกับเมียก็มีให้กันแน่แล้วน้องหลอยอดเอาแนวใดก็บ่มีไผดีจำผัวเฮาดอกยามเจ้าอยากอาบน้ำแล้วก็เป็นผู้ไปตักมาให้หั้นเด้
เนาะปกติเอาผมคลุมๆเอาผม
ชาวบ้านไปตักมาให้บ่
เนื้อ
อย่างนั้นเอาเข้ายองให้ก้นรถไปแล้วเลยนี่
ว่าสีเผาเขาอ๋อ
โดย
อืมไอ้มันก็พอไผพอมันแหล้วค่อยค่อยว่าอันแม่ย่าเจ้านี่บ่มีผู้อยู่นำเดี๋ยวนี้
โดย
เอาไปดำนาเบิด
เออเรางาคันใดนะ
โดย
หน้าตาบ่ดี
เอากด
โยตกใจเบิด
เจ้ากินน้ำที่เบิดหลายขวดแล้วบ่นี่ชื่อมาวานนี่นะ
โดย
โอ้ต้องกินเก่ง
สามกวดเลยข้อยกิน
สามขวดแล้ว
โดย
กิน
ยากอีหลีนะ
เจ้ากินแล้วบ่ยาวันนี้นะ
กินแล้ว
จะตัวบ่จ่อยได้เราให้จะได้
อ้าวข้อยบ่ได้ตัวได้ซะข้อยกินเมื่อวานนี้
มื้อนี้นะ
มื้อนี้นะข้อยกินแล้ว
กินแล้ว
กินแล้ว
เพราะว่ากินข้าวแล้วต้องเจ้าต้องกินเพิ่นว่านะ
ข้อยบ่ได้ตัวนะข้อยกินแล้ว
เจ้าหน่อยบ่จ่อยแล้วให้
ผู้บ่ได้บอกนะ
ผัวบ่ได้บอก
ผู้บ่ได้บอกนะ
กินเองบ่
กินเองนะนี่
เออ
ผู้บ่ได้บอกเออ
เพราะว่าบ่จ้อยกำชับอย่างหนักได้ว่าต้องกินยาได้แล้วว่าเพราะว่ามันจัง
อืม
กินแล้ว
สุขภาพดี
No
ไหลเลือดไหลลมเนาะ
แม่นบ่แม่นดอกว่าเราอันนั้นก็เราหวังดีแล้วเราอยากให้เจ้ากินคุ้มให้เจ้ากิน
No
ยานี่มันเป็นยาดี ยาสตรีเพื่อคนที่ได้กินบ่ได้ง่ายบ่ได้มีเงินซื้อได้ขวดละเป็นพันบาทบ่รู้จักจักขวด
No พัน ขวดอันนี้พันบาทเนี่ย
ขวดเท่าไหร่น่ะ
โอ้
เป็นพันบาทบ่จักแล้ว
มามาโทรศัพท์สิโทรบ่เอาจ้อยให้นี่ เอามาเร็ว
แต่เก้าแม่ยายแดงได้เราพาคนน้อยนี่ไปหาหน่อไม้เนาะ
โดย
ไกลบ่หน่อไม้
บ่ได้ไกลนะ นี่แถวนี้ก็ได้
ผัวเจ้าคือบ่ไปหาฉัน
ผัวคอยค่อยถามเลย ไปไหมไปหาบ่ไปข้อยจะกินข้าวได้ตอนเที่ยงนี่ได้ข้อยหายโดดได้ข้อยบอกบ่ฟังเลย
อื
เบิดแล้วว่าไก่วันนี้ตัวหนึงน่ะ
ม
ไกลหมดแล้ว
เหลือแต่ไก่ตัวน้อยบ่บ่ชื่อมานะบ่
โดย
จัดการมันโลดตัวน้อยก็กิน
บ่แล้ว
กินมักแตงไปเอาบอนก้อนบ่
กินเอามาเตงก่อน
บ่มักตัวนี้ก็น้อยเด้
ผัวเลยก็กินน้ำ
ผัวญาติกิน
ยัดกินยัดกินอีก
ยังกินหลายกว่าเจ้าบ่
กินหลาย
อ้าว <laughs> คอยเว้านะเวลาเวลาขาไก่นะเขาต้องเอาปาดเอาชิ้นมันแล้วเฮ็ดแห้งไว้จีกินเนาะ
อืม
งั้นต้มกินเบิดบาดเดียวมันก็เปลืองแล้ว
ผัวก็กิน
โอ้
ลูกก็กิน
ว่าเจ้าทื่นคำใหญ่ปะ
ทำไงเลย นี่ข้าวเต็มน้อยๆนี่หมดทืนเอา
เพิ่นเฮ็ดได้จะ
ผัวหั่น
จะเพราะว่าหัวว่าหัวเนาะ
โดย
กิน
ทืนหมดข้าวเต็มเขายัดใส่ยัดใส่นี่ซำนี่
กินก็กินกิโลอีก
อิ่ม
เราทื่นคำบักใหญ่
ข้าวคำใหญ่
อืม
ทืนเอาทืนเอาคอยเบิ่งคอยแนมเบิ่ง
เจ้าจนบ่ทันบ่
ขอกันบ่ทัน
อืมแปลว่าเจ้ากินหยังแหน่ใดนี่
เนาะ
ก็กินกันบักเตงหั้นแหละ
ได้กินแต่บักแตงอะนะ
โดย
โพดเนาะ
อืม
เพราะว่าเรื่องการชื่ออาหารให้เจ้ากินนี่คันเป็นชิ้นงัวชิ้นควายก็ต้องเบิ่งคักๆลางเทื่อเขาเอาชิ้นชิ้นเป็ดชิ้นไก่มาแทะปลอมก็มีเด้
ให้เบิ่งคักๆเออ
ฉันละพิษพิษกรรมละมือโกบ
โดย
ค่อยเคยไปถ่ายคนพิษกรรมอยู่
เจ้าคือไปท้าย
เออ คนพิษกรรมคนได้ลูกใหม่คือเจ้าเนี่ย
คน
โดย
กินปลาขาว
ปลาขาวพิษ
ตาย
คนอัน
คนน่ะตาย
โดย
อีกอย่างน้องลอยมันแฮ่งเคยเป็นโรคบ้าหมูนั่นเนาะ มันแฮ่งระวังยากเนาะ
ไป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 
แม่น
ไปไปไอ้ดอกเบีย.